จุลามณีจุกบอดคิชิลาจิตบลาเพราะว่าผมเป็นของจริง
อยู่ๆก็มาเป็นแบบนี้ได้ไงก็งงงงงมากเราเป็นคอสเพลเยอร์เนาะครั้งแรกที่ถ่ายแบบพญานาคแล้วก็มีเหตุการณ์แปลกประหลาดเกิดขึ้นกับเราเยอะแยะเราโพสต์รูปนี้ลงไปอ่ะมีแต่คนสาธุหมดเลยชื่อของอาจารย์ที่เป็นองค์ล่างก็คือชื่อองค์ดำแสนสิริจันทรานาคราชเป็นร่างทรงด้วยเป็นหมอผีด้วย
走了，就个么提的把提的啦的，就把那些到了，就那么你就个把的去修了几的把了，修个嘛的的啦，给的啦的，个嘛的些来的把了给的了，后把的给他的可多把的萨嘎切瓦啦，这个把的去啦哒哒把啦，后我把的给着了，切吧。
ก็เมื่อกี้นะครับก็เป็นภาษาที่ใช้กันในบรรดานาคราชนะครับคนที่เป็นนาคราชที่เป็นญาณบารมีดั้งเดิมหรือคนที่มีบารมีสะสมมาหลายภพหลายชาติเนี่ยเขาจะฟังรู้เรื่อง ตอนแรกก็คิดว่าตัวเองเพี้ยนครับ
แม้กระทั่งตัวเอง
ใช่ครับไม่เชื่อ แต่ทุกอย่างมันเริ่มชัดเจนขึ้นตั้งแต่เราเริ่มรักษาคนได้ดึงสัมภเวสีออกทุกอย่างชีวิตที่พลิกผันที่สุดคือไปเจอลูกในอดีตชาตินะครับกรรมปิดบังไว้ประมาณสามสิบกว่าปีพอเราไปเปิดบารมีถูกลอตเตอรี่ทีเดียวสิบห้าใบครับและที่สำคัญเดือนที่แล้วได้ไปแสนกว่าครับเพราะว่าผมเป็นของจริง
อยู่ๆก็มาเป็นแบบนี้ได้ไงก็งงงงงมากเพราะว่าเอ่อครั้งแรกที่มาสัมผัสตรงนี้เลยคือเป็นคนที่ไม่เคยศรัทธาในเรื่องร่างทรง ใช้ได้คำว่าแอนตี้เลยก็ก็เรียกว่าได้เพราะว่ามองว่าเขาบ้าเขาเสียสติโน่นนั่นนี่แล้วก็ที่สำคัญ ไม่ชอบพญานาคมาก เพราะว่าด้วยความที่ว่ามีคนเคยบอกว่าอ่ะอย่าไปอะไรกับพญานาคนะจะต้องกลายเป็นบริวารของเขา ไอเราเองก็ยิ่งไม่ชอบร่างทรงเราก็ไม่สนไม่ศรัทธาแต่ในเมื่อเราเข้ามาในไอวงการคอสเพลย์ด้วยเราเป็นอ่างานเสริมก็คือถ่ายคอสเพลย์ขายรูปคอสเพลย์งานหลักก็คือเป็นอ่าเซลล์ขายเครื่องมือวิทยาศาสตร์นะครับ องค์พ่อ มาเปิดบารมีให้ในวันที่สิบสี่มกราคม วันนั้นเป็นวันบวงสรวงองค์ดำแสนสิริจันทราที่วัด ถ้ำวังบาดาลที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี คือวันนั้นก็รู้สึกแปลกๆแล้วแหละว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่มันมีเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นคือเนื่องจากว่าเราเป็นคอสเพลเยอร์เนาะแล้วมี เพื่อนในวงการบอกว่าอ่ะเฮียผมเนี่ยไปเจอ ref นะน่าถ่ายมากเลยเป็นพญานาคเราไปถ่าย ref กันดีกว่าคำว่า ref reference นะครับแล้วเราก็บอกว่าอ่ะก็ได้เพราะเราก็มีกล้ามปลอมผู้ชาย ก็มีรูปให้ดูครับว่าเอ่อครั้งแรกที่ถ่ายแบบพญานาค เราไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายแต่เขาชวนให้เราถ่ายแล้วเราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าองค์นั้นคือใครเพราะเราไม่เคยศรัทธาพญานาคไม่เคยศึกษาไม่เคยใช้คำว่าไม่เคยอยู่ในสายตาเลยดีกว่า ก็ปรากฏว่าเราได้ถ่ายเป็นเรฟขององค์ดำแสนนะคะมีเหตุการณ์แปลกประหลาดเกิดขึ้นกับเราเยอะแยะตั้งแต่รูปที่ออกมา เราก็รู้สึกว่า มันแบบ มันเหมือนผู้ชายมากทั้งทางที่เราก็เป็นแค่ทอม แต่เราเป็นทอมที่สามารถแต่งตัวให้เหมือนผู้ชายได้เพราะเราเป็นคอสเพลเยอร์ รูปรูปก็ยังมีอยู่เลยครับแล้วก็มีความรู้สึกว่าเราโพสต์รูปนี้ลงไปอ่ะมีแต่คนสาธุหมดเลยไอเราก็เอ๊ะเอ๊ะมีอะไรหรือเปล่ากับองค์ดำ เกี่ยวอะไรหรือเปล่า แล้วทีเนี้ยพอ ผ่านไปเราก็เริ่มรู้สึกว่าอ่ะมันต้องมีอะไรเกี่ยวข้องกับเราสักอย่างเลยเราก็เริ่มได้ยินเสียงหลังจากที่ถ่ายเราก็เริ่มได้ยินเสียงในจิตแต่ตอนนั้นคือยังไม่ชัดเจนยังคิดว่าเราบ้ายังคิดแบบ
เสียงมันมายังไงครับ
อยู่ๆมันก็คือได้ยินเสียง แล้วก็เวลาฟังเพลงขององค์ดำแสนอ่ะจะรู้สึกว่าตัวเองมีแรง มีพลัง อ่ะฮะอันนั้นคือตอนนั้นคืองงๆกับชีวิตว่าเกิดอะไรขึ้น ประมาณนี้ เป็นเสียงของการคำรามนะครับเราตอนแรกการคำรามครั้งนั้นน่ะเราไม่รู้เลยว่ามันคือจุดในการเริ่มต้น
ตอนนั้นคือเรานั่งอยู่ในรถหรือว่าขับ
ขับรถอยู่คำรามเองเลย
ว่าเออขึ้นมาเลย
ใช่แล้วทีเนี้ย
ตอนนั้นคือระหว่างไปทำงานหรือกลับ
ระหว่างไปทำงานแล้วเพื่อนที่บอกว่าเพื่อนที่เขาเป็นสายยานนาคราชเขาบอกว่า
มีคนนั่งอยู่ในรถด้วยเป็นเพื่อนกัน
ไม่เขาโทรมาเขาอยู่ใน เฟซบุ๊ก เขาบอกว่าระวังนะวันเนี้ยอย่าพยายามให้ใครเห็น เขาเตือนอย่างเงี้ยเหมือนเขาก็มีญาณสัมผัสพิเศษว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับเราสักอย่าง
เพื่อนอะไร
เตือนว่าเราจะมีอาการ พอเริ่มพิธีบวงสรวงแล้วแค่นั้นล่ะเราอยู่ไม่ได้อ่ะ เราคำรามแล้ว พอเราคำรามเสร็จเราเดินไปในห้องของ
สติมัน
มันแนวแนวองค์มันขึ้นอ่ะแนวแนวของมันขึ้นองค์มันลงพอเป็นเองแล้วทางญาณบารมีอ่ะ ทางเสียงนั้นน่ะซึ่งเราเพิ่งมารู้ว่าก็คือองค์สุวรรณนาคราช องค์พ่อเรานี่แหละ เป็นใช่ เขาเป็นคนมาแบบว่าให้เราทำนั่นทำนี่จนทำได้จนทุกวันนี้เป็นร่างทรงด้วยเป็นหมอผีด้วย
ของ
อ๋อเป็นร่างของปู่โอของเป็นร่างขององค์ดำแสนสิริจันทรานาคราช
คนคนละคนกับ คนที่มา
ไม่ใช่ คนที่มาชื่อองค์พ่อสุวรรณนาคราช
นี่คือพ่อเราเป็นลูก
เป็นพ่อเราเป็นลูก ซึ่งเป็นพ่อที่แท้จริง แต่ในประวัติประวัติคือเขาบอกว่าองค์พ่อศรีสัตตะเป็นองค์พ่อขององค์ดำ แต่พ่อที่แท้จริงของเราคือองค์สุวรรณนาคราช ซึ่งเป็นสาอาเป็นตระกูลวิรูปักษ์ เพราะว่าเราเป็นตระกูลกันหาโคตมะ ผู้คุณชื่อว่าอ่า มเหสีจันทาเทวีนาคินีบาดาล
เจอกันได้ไง
โอ้โห
เดี๋ยวอาจารย์เล่าก่อน
อ๋อก็คือว่าพอหลังจากเปิดบารมีไปแล้ว ความเป็นอยู่ก็ไม่เหมือนมนุษย์แล้วครับ ใน Facebook ครับ
ได้ไหนนะ
เจอกันใน Facebook
เจอกันในเฟซบุ๊กสายญาณพญานาค
ในกลุ่มสายยานพญานาคราช เพราะว่าอาจารย์ก็เอ่อด้วยความที่ว่าเรามีภารกิจเนาะแต่ละวันเราก็ต้องทำไปเราก็บังเอิญว่าเจอพี่เขา แล้วเราก็มีความรู้สึกว่า เออ พี่เขา กำหนักนะ
ครับ
แล้วเราก็ เราก็ได้คุย พอคุยเสร็จไอองค์เราอะกับองค์เขามันสื่อกันว่าให้ช่วยเขา
คือเรามาเจอในกลุ่มแล้วก็คุยกันในเฟซ
ใช่พอมาเจอย่า เรารู้สึกว่า เอ้ย มันทำไมลงตัวจังเลยทำไมทำไมผู้หญิงคนนี้แบบ ต่อให้ต่อให้ข้างนอกเขาไม่ได้สวยงามแบบ
อืม
พวกมนุษย์ทั่วไปที่แบบ ที่เราเห็นน่ะ แต่เขาสวยด้วยศีลหอมด้วยศีลน่ะ คือเขาเป็นคนที่ จิตโพธิสัตว์ คนยืมตังไปอ่ะ ไม่รู้กี่พันน่ะ ก็ไม่ทวง ของปู่ก็เหมือนกัน
ค่ะโดน
ไม่กล้าทวง แต่เวลาคือพูดง่าย ๆ คือเราสองคนน่ะ ต้องช่วยกัน ไม่มีใครสามารถช่วยเราได้
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ